เอ้ามาเบิ่งกันอัดปลาต่อนะครับเด้อ เบิ่งครับ โอ้หลังจากหลุดสองสามเทื่อครับ ตานี่อยู่ครับอยู่สั่งมั่งครับ เบิ่งครับเบิ่ง ทีมงานบอกอัดมาอัดมาครับตานี่อยู่แท้ครับ เบิ่งครับ โอ้สถานที่เก่าหม่องเก่าหม่องเดิมครับฝายหนองหวายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นคือเก่าเด้อครับเด้อนี่ครับ วิวงามๆบรรยากาศสวยๆครับฝากพี่ฝากน้องเฮา ต่อยังต่อเนื่องครับอัดแบบ นี่ครับอัดให้ช็อกน้ำครับ นี่ครับอัดให้ช็อกน้ำเลยนะครับเด้อ นี่ มาเบิ่งครับถ้าอัดเพิ่น โอ้ยเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ แล้ว เบิ่งวิธีอัดปลาของเพิ่นนะครับเด้อ เบิ่งครับเบิ่งไม้เกาะครับ ไม้เกาะบิ๊กเบิ้มครับนี่ ไม้คันลาวครับนี่ เอ้าตามไปต่อครับไปเบิ่งเพิ่น เอาปลาใหญ่เด้อครับเด้อโอ้ย ครับตาเติมครับนี่ มามื้อใดบ่มีคำว่าบ่ได้ครับนี่ เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ตั้งลำสูงครับ อัดสู่ปลาเด้อครับเด้อ ตอนนี้ยังบ่ทันยอมอยู่ครับ โอ้ คนนะครับเบิ่ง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 ครับนี่ ลากต่อเลยครับเด้อ เบิ่งครับเอ้าเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ลุ้นไปนำกันครับ เบิ่งครับ มาแล้วครับเริ่มเริ่มมาแล้วเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง โอ้เบิ่งครับ ครับเบิ่ง เบิ่งครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ โอ้สิบ่แปดเก้าโลขึ้นมันบ่เพิ่น โอ้เบิ่งครับ ฉากต่อเนื่องครับอัดต่อเนื่องครับเบิ่งครับ น้ำลงหลายเด้อครับเด้อ ครับได้บ่ครับ เรียบโอ้ เรียบร้อยครับนี่ อยู่สั่งมั่งครับโอ้ย มีว่าบ่อยู่เด้อครับเด้อ เอาแต่ได้สับครับนี่ พลาดไปสองสามตัวครับนี่ สับบ่อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับ บ่มีพลาดครับ ตามไปเบิ่งครับตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเฮา โอ้อันตรายครับอันตรายครับโขดหินอันตรายเลยครับเด้อ โอ้ โอ้ปลาเด้ครับนี่นอนอีหลีอาลาดอยู่นี่ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ เบิ่ง เรียบร้อยครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ตัวหนึ่งเพิ่นได้เพิ่นเอาผูกไว้อยู่นี่นะครับเด้อ อีกตัวหนึ่งมันผูกใส่เงียงไว้ครับนี่ มัดใส่ในถุงเงียงไว้ครับ นี่ครับ เกาะหางเลยครับเด้อ โอ้ นี่ครับ ใส่หกเจ็ดโลครับ โอ้ ทางขึ้นก็อันตรายเลยครับ โอ้ เกาะเงือกตัวนี้ครับ นี่ครับ เกาะเงือก อยู่สั่งมั่งเลยครับ บ่มีพลาดครับ เบิ่งครับ เพิ่นเอานอนไว้ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เบิ่งนะครับเด้อ
เฮ็ดออกไปบ่